Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio. Me and I'm gonna live it young. 가져와, bring the pain, oh yeah. All our time, bring the pain, oh yeah.
สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน Modern Entertain วันนี้ มาพูดถึงหนุ่มๆ สมาชิกวง BTS ได้ร่วมกันสร้างความประทับใจไปทั่วโลก กับกิจกรรมพิธีฉลองจบการศึกษาเสมือนจริง จัดโดย YouTube Originals ที่จัดทำขึ้นเพื่อนักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้ แต่ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าร่วมพิธีสำเร็จการศึกษา เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดอยู่ทั่วโลกในขณะนี้ค่ะนอกจากวง BTS แล้วยังมีเหล่าคนดังระดับโลกมากมายที่มาช่วยให้กำลังใจ และแสดงความยินดีกับนักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษาในปีนี้ไม่ว่าจะเป็น Beyoncé Lady Gaga บารัก และมิเชล โอบามา อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นต้นค่ะโดยในกิจกรรมนี้หนุ่มๆ สมาชิกวง BTS ทั้ง เจ็ด คน ได้ทำการกล่าวสุนทรพจน์ และทำการแสดงในอีเวนต์ Dear Class of ทเวนตี้ ทเวนตี้ ซึ่งเพลงที่ได้ทำการแสดงในกิจกรรมนี้คือ Boy with Love Spring Day และ Microcosmos ชื่อเพลงที่มาจากภาษาเยอรมัน แปลว่าจักรวาลเล็กๆค่ะแต่ละเพลงที่นำมาทำการแสดงในกิจกรรมนี้ ล้วนมีเนื้อหาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย ความคิดถึง และมอบกำลังใจให้แก่แฟนๆทั่วโลกเป็นอย่างมาก นอกจากนี้สมาชิกวง BTS ทั้ง เจ็ด คน ยังได้ร่วมกันกล่าวสุนทรพจน์ เล่าถึงประสบการณ์ช่วงการจบการศึกษาของตนเอง การมอบกำลังใจให้แก่แฟนๆ ให้ผ่านพ้นความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ และการแสดงความยินดีแก่นักเรียนนักศึกษาทั่วโลกที่จบการศึกษาในปีนี้ด้วยค่ะ ซึ่งบทความแปลภาษาไทยของคำกล่าวสุนทรพจน์เต็มๆของแต่ละคน สามารถตามไปอ่านกันได้ในแฟนเพจ BTS Thailand ได้นะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้สำหรับแฟนๆ หรือ Army ทั่วโลก หรือใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนคลับวง BTS แต่อยากเติมเต็มกำลังใจดีๆ สามารถลองเข้าไปอ่านได้เช่นกันค่ะ แต่ระวังอาจถูกตกเข้าด้อม BTS โดยไม่รู้ตัวนะคะ เพราะเป็นที่ทราบกันดีของเหล่า Army หรือกลุ่มแฟนคลับของ BTS ว่าศิลปินจากเกาหลีใต้กลุ่มนี้มีวิธีการนำเสนอเพลงและการแสดงที่แตกต่างจากศิลปินอื่นๆ ในด้านของเนื้อหาเพลง หรืออัลบั้มเพลงต่างๆ ในแต่ละอัลบั้มที่เกิดขึ้น ล้วนแต่สอดแทรกแง่คิด ความรัก กำลังใจ และรูปแบบการใช้ชีวิตต่างๆ มากมายไว้ในเพลงต่างๆ สอดแทรกเข้าไปในเพลงที่สามารถเป็นสื่อกลาง ถ่ายทอดออกมาสู่ผู้ฟังและแฟนๆ ได้ ใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงของวง บี ที เอส ต้องขอแนะนำเลยละค่ะ หลายๆคนอาจมองว่าหนุ่มๆ บี ที เอส จะเป็นสายแดนซ์เพลงสนุกอย่างเดียว จากความสามารถการแสดงที่ถือว่ามีโชว์ที่สุดยอดเป็นอันดับต้นๆของประเทศเกาหลีใต้เลยนะคะ แต่อยากแนะนำให้เลือกเพลงช้าๆของหนุ่มๆวง บี ที เอส มาฟังกล่อมนอนกันสักเพลงในช่วงเวลาเศร้าๆ รับรองว่าได้กำลังใจและความอบอุ่นมากขึ้นได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะแถมการเติบโตของวง บี ที เอส กว่าจะดังระดับโลกได้อย่างทุกวันนี้ หนุ่มๆทั้ง เจ็ด คนยังสร้างแรงบันดาลใจมากมายให้แก่แฟนๆทั่วโลก และสร้างความแปลกใจให้กับคนทั่วโลกด้วยเช่นกัน ว่าทำไมวงบอยแบนด์จากเอเชีย ถึงได้โด่งดังจนเป็นที่ยอมรับระดับโลก ได้รับรางวัลระดับโลก และร่วมงานกับศิลปินระดับโลกมากมายอีกด้วยค่ะ วงนี้จะต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดาแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะคะหากใครอยากได้แรงบันดาลใจในช่วงนี้จากวิกฤตหรืออะไรก็ตามที่กำลังเกิดขึ้น ลองศึกษาและติดตามหนุ่มๆวง บี ที เอส ดูนะคะ รับรองได้กำลังใจและไฟในชีวิตลุกโชนแน่นอนค่ะ
You making me a boy with love. You got me high so fast. 내 전부를 함께 하고 싶어. You got me fly so fast. 이제 조금은 나 알겠어. Love is nothing stronger than a boy with love. Love is nothing stronger than a boy with love.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ดนตรีสีสัน Modern Entertain เราจะมีสกู๊ปบันเทิงให้ได้ติดตามกัน ทั้งจากศิลปินไทยและต่างประเทศ มาอัปเดตด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
너무 작던 내가 영웅이 된 거라고. Oh no. 넌 말았지 운명 따위 처음부터 내게 아니었다고. Oh no. 세계의 평화 No way. 거대한 질서 No way. 그저 널 지킬 거야 널. Boy with love. Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.